สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์กวงนะพุทธสถานจีเต็กลิมที่นครนายกที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่ามีองค์ไฉสิงเอี๊ยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศหนูพูดถูกไหมคะอาจารย์
สวัสดีครับ
จ้ะใช่จ้ะ
คะ ต้องบอกว่าแล้วหนูได้เห็นรูปเคารพค่ะในอีกภาคหนึ่งของถ้าบอกหมายถึงมหายาน
ครับ
หนูเห็นองค์ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยเนาะประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์
ฮะ
แล้วพระบาทของท่านเนี่ยเนาะประทับ
เท้า
เหยียบ
อยู่บนสัง
ครับความหมาย
เนี่ยค่ะ ความหมายใช่ค่ะอาจารย์ขา
คืออย่างนี้ฮะ ในโบราณเนี่ยนะครับ ไฉสิงเอี๊ยะตั้งเป็นพันปีแล้วเขาถือว่าเป็น เทพ ที่ประทานเรื่องเงินทองทรัพย์สินสมบัติ
อืม
ครับ
ฉะนั้น ฝ่าพระบาทของท่านข้างหนึ่งเนี่ยคือเหยียบสัง
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเงินทองเนี่ยเขาเรียกเบี้ย
ครับใช่
ใช่
หรือหอย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยหอยสังจึงเป็นสัญลักษณ์ของเงินตรา
อื
และเงินทอง
มครับ
อืม
ตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โบราณเนี่ยเห็นไหมเราในสมัยอยุธยาเราก็ใช้เบี้ยจันทร์เนาะ
ใช้เบี้ยใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของเงินทอง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสังและเบี้ยหอยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองเป็นมงคล
อืม
อือฮะ
นะนี่คือสิ่งที่ชัยสิงเอี๊ยะท่านเหยียบสังหมายความว่าเหยียบเงินทองไว้
อือฮึ
ฉะนั้นหอยสังที่อาจารย์ได้เขียนไว้เนี่ย
ครับ
เนี่ยค่ะ
ห้าอันเนี่ยเป็นเหมือนประดุจดัง ห้าธาตุขององค์ชัยสิงเอี๊ยะชัยสิงเอี๊ยะเนี่ยปกติท่านจะมี5ปรางในธาตุต่างๆอาทิ
ค่ะ
ครับ
เช่นธาตุไฟ ธาตุดินนะ ธาตุน้ำ ธาตุไม้และ ธาตุทองหรือธาตุโลหะเป็น 5ธาตุเป็นคาถาดังนั้นเนี่ยส่วนอันนี้จะเป็นคาถาของ
อืม
เทพเจ้าแห่งเงินตราเมื่อเสียงที่เราเป่าสังออกไป เสียงนั้นเป็นเหมือนประดุจดังคาถาตรงนี้ของท่านไปบูชาเทวดาอันนี้มอบให้
ขอบ
นะเวลาไปบวงสรวงที่ไหนก็เป่าอันนี้ออกไปแล้วตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราก็มาเข้าสู่เรื่องมูเต็มๆของหอยสังเนาะ
ครับอาจารย์
อ่า
ว่าวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีจิตศรัทธาในเรื่องของ
ครับ
การบูชาเครื่องรางและมู
ค่ะ
ครับอาจารย์
นะ ฉะนั้นหอยสังที่อาจารย์ถืออยู่นะครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นการออกรูปแบบดีไซน์เป็นมังกรพันนะครับแต่เป็นรูปมังกรนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของหอยสังในดวงชะตาของ 12 ราศี
โอ้ค่ะ
อันที่เกิดตั้งแต่เมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กานตุลพิจิกธนูมังกรกุม
ค่ะ
ครับ
มีน
อ่าฮะ
ทั้ง12ราศีเนี่ยเรียกว่าหอยสังเนี่ยใน12ราศี ที่เราจะเสริมดวงเสริมมงคลกับคนที่เกิดใน12ราศี
ครับ
จะใช้หอยสังอย่างไร
อ่า
อืม
ราศีใน12ราศีเนี่ย ตำแหน่งการเงินของราศีนั้นเช่นคนที่เกิดราศีเมษ
อืม
ครับ
ราศีพฤษภเป็นกระดุมพระ
ใช่ค่ะ
เป็นการเงิน
อือหือ
หากในดวงของกระดุมพระหรือดวงของการเงินของคุณเนี่ยมีดาวที่เป็นประเป็นนิด
อืม
นะหรือ มาจากเรือนเสีย นะฮะมาจากวินาศอริมรณะ
อ่า ค่ะ
มาอยู่ในดวงกระดุมพระการเงินของคุณนะสิ่งที่คุณจะเสริมมงคลในการเงินให้เงินนั้นมีเพิ่มพูนมากขึ้นคุณควรจะใช้หอยสังที่ห้อยเพื่อเสริมดวง
อ่า
อืม
นะหอยสังทำไมถึงต้องเพิ่มเพราะในเมื่อดวงชะตาของเราตำแหน่งการเงินเป็นดาวที่ไม่มี
ค่ะ
เงินทองเป็นดาวที่ตำแหน่งสูญเสีย
อือหือ อืม
ครับ
เรื่องเงินทองดังนั้นหอยสังจึงเป็นสัญลักษณ์ของเงิน
อ่า
และเป็นสัญลักษณ์ของเทพนะเทพ อะไรเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราเป็น
ค่ะ
ครับ
สัญลักษณ์ของใครอีกของพระนารายณ์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทีกถาจากสังเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ย สังจึงเป็นสัญลักษณ์ของมหาเทพ
อืม
ดังนั้นมาหนุนดวงในตำแหน่งการเงินนั้น
อืม
เป็นประดุจดังเครื่องรางขององค์มหาเทพคือพระนารายณ์
ค่ะ
ครับ
และองค์ท้าว เวสสุวรรณหรือชัยสิงห์เอียะ
อ่า
ครับ
ทำให้การเงินนั้น จากดาวร้าย ที่มาจรในดวงชะตาชีวิตลดพลังและลดความ อำนาจของดาวร้ายได้ลงอันนี้ในทุกราศีนะครับไม่ว่าจะเกิดในราศีใดที่ในตำแหน่งกระดุมพระคือหมายความนับลัคนาของเราถัดไปอีกหนึ่งเรือน
นำหน้านำหน้า
นำหน้าหนึ่งเรือนถ้ามีดาวร้ายหรือขณะเดียวกันเจ้าเรือนดาวของกระดุมพระไปจรอยู่ในทุฐานคุณสามารถใช้มงคลนี้เสริมดวงได้เพราะเป็นสัญลักษณ์ของมหาเทพนะครับเป็นสัญลักษณ์ของพระนารายณ์
ค่ะ พระนารายณ์
พระอะไรอีกพระ ธนบดีหรือชัยสิงเอียะ
องค์ไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
และพระพรหมมีไหม
มีค่ะพระพรหมบนข้างหลังก็มี
ใช่นะเป็นสามมหาเทพนะสัญลักษณ์ของสังนี้
ค่ะ
ดังนั้นถือเป็นของมงคลสูงสุดในเรื่องของ ทนสิทธิ์แห่งธรรมชาติครับ
อ่า ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ให้ความรู้เป็นมงคลกับทุกท่าน
ครับ
ทุกอย่างท่านต้องลองกับตัวเองและท่านจะได้เห็นผลในพลังนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณอาจารย์
โชค
อาจารย์มาก
กวงมาก
ดีครับโชคดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ